สวัสดีครับทุกคน Route หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนมาพบกับทริปใหม่ หลังจากที่เราชมความงามและกางเต็นท์รับอากาศหนาวสุดขั้วที่ดอยอินทนนท์กับ อี พี ที่หนึ่งไปแล้วนะครับ เส้นทางต่อไปที่เรากำลังจะไปคือเมืองคอง อยู่ที่อำเภอเชียงดาวนู่นครับ ระหว่างทางเดี๋ยวแวะสักการะพระธาตุจอมทองสักครู่นะครับ และระหว่างทางก็ขอแวะทานกาแฟที่ม่อนแจ่มแป๊บหนึ่งที่ร้านบรรยากาศ จากนั้นก็ยิงยาวไปเลยครับ ประตูต้อนรับเข้าสู่ดอยเชียงดาว นอกจากวัดถ้ำเชียงดาวแล้ว ก็มีอุโมงค์ต้นไม้นี่แหละครับ ที่เป็นอีกหนึ่งจุดหมายสำคัญ มันเป็นถนนที่มีต้นไม้ขนาดใหญ่อยู่ริมสองข้างทาง ถนนเส้นนี้แหละครับ ที่จะพาเราไปค้นพบหมู่บ้านน่ารักน่ารัก ที่อยู่หลังดอยหลวงเชียงดาว บ้านนาเรา ทางผ่านระหว่างทาง จำได้ว่าเคยมาพักที่นี่ครั้งหนึ่ง ตอนลงมาจากดอยหลวง ยังคงเงียบสงบเหมือนเดิม คืนนี้เลือกนอนที่บ้านวังริมคลองโฮมสเตย์นะครับ เป็นโฮมสเตย์น่ารักน่ารัก อยู่ริมลำน้ำคลอง ลำน้ำคลองเป็นลำน้ำสำคัญของหมู่บ้านนะครับ ที่ไหลผ่านมาเรื่อยๆ ผมชอบนะ น้ำเย็นดีไม่ลึกด้วย และยิ่งมีโฮมสเตย์ที่รักธรรมชาติตลอดสองข้างริมฝั่งน้ำ ถ่ายรูปไปก็มีความสุขไป เห็นควายเดินผ่านไป ได้ดูการใช้ชีวิตที่ปกติของชาวบ้านไปด้วย อยากให้เรามาพักผ่อนกันที่นี่สักสองวัน คงจะทำให้ทุกคนหายเหนื่อยไปได้เยอะเลยนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราไปถีบจักรยานดูบรรยากาศรอบๆของที่นี่ดูนะครับ เริ่มจากถนนกลางเมืองก่อนเลยบินด้วยโดรนนะครับ จะเห็นได้ชัดของความสวยงามของถนนเส้นนี้ พอดีงบไม่มีถีบจักรยานแทนแล้วกันนะครับ สองข้างทางถนนก็เต็มไปด้วยทุ่งหญ้า ทิวเขาทุ่งนา เป็นฉากที่สวยนะครับ ชาวนาสายน้ำขุนเขา มันช่างลงตัวซะจริงๆ ยิ่งถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยคงสวยไปอีกแบบ
We know we'll be into it most of the night.
ห้ามพลาดคือสะพานมิตรภาพเมืองคองนะครับ เป็น center point ของเมืองนะครับ มีตลาดบนสะพานนี้ด้วยนะ ของกินอร่อย มองจากสะพานไปก็เห็นวิวริมน้ำคลองนะครับ กลับมาพักผ่อนต่อที่โฮมสเตย์นะครับ ก็นั่งนั่งนอนนอนถ่ายรูปริมน้ำ เห็นเขาจีบกันก็อิจฉาอยากเขวี้ยงหินใส่ หยอก เวลาผมออกทริปเนี่ย มีคนชอบถามว่าไปกับใคร จะกับใครล่ะ ก็กับนี่ไง ตากล้องสามขา เห็นไหมครับ ปกติเวลาไปเที่ยวแบบนี้มันก็ต้องมีคนที่ชอบเที่ยวแนวนี้เหมือนกันถึงจะไปกันรอดใช่ไหม พอไกลและลำบากเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดกันละ เลยตัดสินใจชอบที่จะไปเที่ยวคนเดียว หรือคิดอีกแบบก็คือ ไปเที่ยว เพื่อล่อเหยื่อ
We know we'll be into it most of the night.
ให้เพื่อนอยากไปทริปนั้นๆกับเราด้วย
Most of the night, most of the night.
ฉะนั้นการไปเที่ยวคนเดียวขาตั้งกล้องนี่แหละสำคัญที่สุด บรรยากาศยามเช้าตื่นมา ก็เจอกับสายหมอกที่กำลังไล่มาเรื่อยๆจากดอยหลวงเชียงดาว หมู่บ้านก็ค่อยๆลืมตารับการมาของแสงแรกของวัน ในตอนเช้าๆของเมืองคอง จะมีความสดชื่นของพื้นหญ้าที่ชุ่มด้วยน้ำค้าง เสียงนกร้อง เสียงน้ำเมืองคองที่ค่อยปลุกคนให้ตื่นขึ้นมารับความสดชื่นนะครับ
We know we'll be into it most of the night. Most of the night, most of the night. We know we'll be into it most of the night.
เป็นไงกันบ้างครับ กับบรรยากาศของเมืองคอง เมืองที่ซ่อนตัวหลังเงาของดอยหลวง ที่เงียบสงบ ไว้มาแวะเยี่ยมเยือนผู้คนที่นี่กันบ้างนะครับ เพื่อจะทำให้แบตในตัวเราที่ใกล้หมด ได้เต็มกลับไปสู้ชีวิตกันใหม่ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ